กราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะ มื้อนี้จะพามาตามแนวทางต่องวด ของคุณบอยนะคะ พี่น้อง วังหนึ่งหันผู้ใดเนาะถือกับคุณบอยแน่เนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี นะคะ คุณบอยบ่พลาดค่ะ พี่น้องสี่งวดแล้วเด้อค่ะ พี่น้อง สี่งวดแล้วที่คุณบอยให้ เข้ามานะคะ เริ่มแรกไปตามกับเข้าเลยค่ะ พี่น้อง งวดวังหันงวดวังวันที่ สิบหกมีนาคมหกแปดเข้าที่สามสอง ตรงตรงๆค่ะพี่น้องเบิ่งแน่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ ตัวเน้นซ้ำค่ะ ศูนย์สามสอง ตัวเน้นเลยพี่น้องเอ้ยพระธุดงค์บอกในความฝันไหมค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะ สิบหกมีนาคม หกแปดนะคะ พี่น้องเอ้ย เข่าที่สามสองนะคะ ตรงๆเลยค่ะบ่ต้องกลับเลยแล้วเลขบ่คือไผเลยค่ะ พี่น้อง เลขบ่คือไผเลยค่ะ กะ งวดนี้ต่องวดกะได้ยินว่าฝันดีแล้วพี่น้อง ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับคุณบอยในเด้อค่ะ พี่น้อง และกะ ถ้าผู้ใดอยากมีน้ำจิตน้ำใจให้กับคุณบอยก็จังทักเพิ่นได้เด้อค่ะ เบอร์โทรขึ้นให้อยู่เด้อค่ะ พี่น้อง กะ คลิปนี้ก็ได้ยินว่า ไปตกเบ็ดได้ปลาขอใหญ่แล้วก็ได้เลขแล้วเด้อพี่น้อง เพิ่นจะได้ เพิ่นจะฝันว่าจังใด จะได้เลขตัวใด เฮาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบอยสวัสดีนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ป๊าดเลขเจ้าแหม
เข้าวะ
คือสุดยอดคักแท้
เนาะ เข้าตรงตรงเป๊ะเลย
ป๊า ดโธ่พี่น้องพี่น้องเอฟซี
สามสี่งวดมานี่ตรง
ได้นำบ่น้อค่ะ ได้นำคุณบอยบ่น้อค่ะเนาะพี่น้อง
โชคมีลาภกันบ่
โอ้
มาเข้าแท้เลข
ยเนาะมาเข้าคักแท้พระธุดงค์บอกแม่เนาะ อืม
อ่า
คันได้นำกะคันมีน้ำจิตน้ำใจจังทักมาเด้อพี่น้อง จะเอาเบอร์โทรเพิ่นขึ้นให้นำอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าคุณบอยเพิ่นกะตาบ่เห็นหุงเนาะค่ะพี่น้อง ก็บ่มีผู้ใดหาอยู่หากินให้เนาะค่ะ
<chuckles>
อยู่กับพ่อสองคนแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ
อืมเพิ่นก็ บ่เห็นหุงเพิ่นก็มีแต่ไปเปิดหมวกแม่นบ่ค่ะคันมีการมีงาน
เปิดหมวกร้องเพลงอ่า
อืม ไป
ตลาดนัด
ตลาดนัดติค่ะเดี๋ยวนี้
อาทิตย์ละมื้อ <chuckles>
โอ้ อาทิตย์ละมื้อคือตลาดนัดอยู่บ้านเฮานี่
แม่น
โอ้ นี่ล่ะพี่น้อง กะคุณบอยก็เข้ามาสี่งวดแล้วเด้
พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำ <chuckles>
แม่นบ่คุณบอย
แม่น
เข้ามาสี่งวดแล้วเนาะ เลขเจ้าก็เจ๋งคักอยู่ ป๊าดมาเอามื้อที่แรกก็เข้าตรงๆ ครั้งสองก็ตรงๆ ครั้งสามมาก็คือกัน บาดนี้ค่ะครั้งสี่นี่กะตรงอีก พระธุดงค์บอก โอ้ย สุดยอดเลยค่ะ นี่ไหมค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ของเพิ่นไหม ศูนย์สามสองเน้นซ้ำสามสองพี่น้องเอ้ย ตัวเน้นซ้ำเด้อค่ะเด้อ
เป็นตา เป็นตาอีกบ่น้อ F เอฟ ซี ก็เงียบแท้
เอฟ ซี ก็เงียบแถวว่าสั่นเพิ่นว่าพี่น้อง
<laughs> เป็นตาให้อีกบ่น้อ
เออ <laughs> เอาคาเทียเพิ่นเดียโตนหรือว่าคาเทียเพิ่นได้หลายเนาะ อืมคาเทียเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจ ก็ให้เพิ่นไปเนาะค่ะพี่น้อง
แต่ตัวเด็ดสิตัวเด็ดบ่ทันให้ดอกถ้าได้ตัวเด็ด <laughs> ไฟแดงโทรมา
อืม โอ้ แต่ว่าสิว่า แต่ว่า โอ้ย สุดยอดเลยจักสิว่าจังใดสี่งวดแล้วพี่น้อง เอา บัดนี้ได้ยินว่าฝันแล้วแม่นบ่ค่ะ
ฝันฝันแล้ว
อืม ฝันได้เป็นโตหรือจังใดเนาะค่ะเนาะ
ฝันฝันจั่งซี้ จะไปเล่นน้ำคลอง
อืม
น้ำคลอง เอ้า เล่นไปเล่นมาบัดนี้เห็นหนูตายลอยมาใกล้เจ้าของ
อืม
หนูตายก็วนเวียนอยู่นั่นล่ะบัดนี้มามือก็เลยไปซาวขึ้นสิขึ้นสิขึ้นคลองขึ้นตลิ่งอะนะจับไปพ้อแบงก์สิบแบงก์สิบแบงก์เก่านั่นแหม
จ้า
เออจับได้แบงก์สิบ พอได้แล้วปุ๊บบัดนี้ก็
อืม
ฝนบัดตกห่ำเดะบัดนี้ ฝนบัดตกห่ำใส่เจ้าของก็ฟ้าวแล่นเข้าไปในเรือน
เออ
พออีกพักหนึ่ง หลับไปอีกบัดไปฝันอีกฝันว่าไปไล่เสือกเสือกอยู่อยู่อยู่น้ำไล่ไปไล่มาแล้วไปเป็นเบ็ดบัดนี้
อืม อืม
เบ็ดมันไปถืกปลาข่อตัวบักใหญ่ส่ำขาโต๊ยนี่
อื ม
ดึงขึ้นมาได้เลยได้ปลาข่อตัวบักใหญ่เลยโอ้ยหิ้วไป
โอ้ได้เลยตัวนี้
ตัวบักใหญ่ตัวส่ำขาโต๊ยโอ้ยบ่แม่นตัวน้อยตัวบักใหญ่เดะ
เอา เอา อืม
นั่นล่ะ
หลังจากฝันได้เลขตัวนี้ตัวสิบนี่บ่
แม่น
อืม เอา เอาเด้อพี่น้อง วันที่หนึ่งเมษายนหกแปดเด้อค่ะนี่
แม่น บัดนี้เห็นหนูตายพร้อมหนูตายก่อนก่อนก่อนสิได้เลขแบงก์แบงก์สิบใช่ไหม
อืม
หนูตายตัวหนึ่งลอยอยู่หน้าเจ้าของอยู่ในน้ำ
หนูตาย เอ้า หนูมันก็น้ำหนึ่งแหมคุณบอย
จั่งว่าล่ะ
ตายมันก็น้ำศูนย์แหม
ก็จั่งว่าหนูตายอยู่หน้าเจ้าของนี่อยู่ตาอยู่หน้าในน้ำเจ้าของนี่โอ้ยจนเคลียร์ออกบัดนี้ก็เลยไปมือสิซาวขึ้นขึ้นจะขึ้นตลิ่งก็เลยไปจับเงินเงินแบงก์สิบแบงก์เก่าแบงก์สิบื
อ ม
แบงก์สมัยแต่กี้แบงก์สิบนะ
จ้า
ฝันแล้วปุ๊บก็ฝันต่ออีกบัดนี้ฝันว่าตอนไปไล่เสือกไล่เสือกไปอยู่หนองน้ำไปพ้อเอ้าเสือกหยังไล่ไปไล่มาเป็นเบ็ดบัดนี้
เออ
เบ็ดมันเป็นติดปลาปลาข่อตัวบักใหญ่ดึงมาดึงขึ้นมาโอ้ยจะเอาไปนำแล้วปลาข่อตัวบักใหญ่ตัวส่ำขาตุ้ยมันตัวน้อยเดะตัวบักใหญ่เดะ
โอ้ยได้เลขแล้วเลยไปฝันได้ปลาอีก
แม่น นั่นล่ะ
เอา เลขเข้าแล้วคันว่าจั่งซั้นเฮ็ดจั่งใดเฮ็ด
แม่น คันบ่หนึ่งศูนย์ก็สิอั่นเบ็ดปลานี่ก็สิเป็นแปดบ่เจ็ดแปดบ่ปลาเบ็ดเป็นเจ็ด
หือเฮา แม่น
แม่นบ่
แม่นค่ะ
สิว่าซั้นเนาะตีง่ายง่ายเนาะ
เออ เบ็ดเป็นเจ็ดอืม
แม่น
ปลาเป็นแปด
แม่น
มันก็เลยสิคุณบอยเลยสิตีเจ็ดแปดแม่นบ่ค่ะ
แม่เอาเอาว่าเจ็ดแปดไปก่อน สั่นตัวตีง่ายๆบ่ต้องตียากแม่ปลาปลาตัวใหญ่ตัวเดียวปลาตัวเดียว
จ้า จ้า
มันมีหนึ่งนำบ่ติเนาะเรื่องใด
เบ็ดเป็นหนึ่งก็ได้
เบ็ดเป็นเจ็ดสมัครเป็นเจ็ดอ่าแม่เบ็ดเป็นเจ็ดแม่ปลาเป็นแปด
เป็นเจ็ดเด้ล่ะส่วนมากเป็นเจ็ดเด้ อืม อืม
ปลาเป็นแปด
มันก็ตีเจ็ดแปดนั่นแหล้วคุณบอย
แม่ก็ตีง่ายๆบ่ต้องตีออกมา
เออตีง่ายๆ
อ่า
อืม
อ่าอันนี้ให้โจนเหล็กก้อนเนี่ยเดี๋ยวฝันโจนเหล็ก
เป็นหนึ่งสิเป็นหยังสิเอาหนึ่งใส่นำซั่นบ่สิเป็นหนึ่งเจ็ดแปดบ่
อาจจะแม่นเนาะว่าตัวเดียวเนาะ
อืม
หรือว่า
แล้วจั่งใด
เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ตอนตีง่ายๆก็เจ็ดแปดอย่างเงี้ยเดี๋ยวป่าเขาเบ็ดเบ็ดถือป่าป่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดเท่านั้นตัวกับหนึ่งกับแบ่งกับแบ่งเศร้าหนึ่งเอ้ยกับแบ่งสิบหนึ่งหนึ่งศูนย์
อืม บ่ได้เอาบ่ต้องเอาอีกติ จ้ะ
มนุษย์ตาย
หนูตายหนูตายมันก็น้ำหนึ่ง
หนึ่งอ่า
ตายมันก็น้ำศูนย์
แม่น
บาดนี้มาได้แบงค์สิบ
แบ่งแบ่งสิบ แม่นหนึ่งหนึ่งศูนย์
มันก็เข้าที่หนึ่งศูนย์คือเก่าศูนย์หนึ่งคือเก่า
แต่เห็นของตายมันเลขมันจะเลขมันจะบ่ตายใช่ไหม
เลขตายแล้วแต่เก่า
เนาะ แม่นบ่ล่ะ
แม่นคันฝันคิ้วคือคุณบอยก็คือเลขตายแล้ว
แม่น
อืมหรือว่าคุณบอยสิได้
อันนี้ อันนี้เลขออกเลขออกขึ้นหนึ่งก็ฝันเลย
เลขออกคืนหนึ่งฝันเลย
ฝันเลยแม่น
อืม
ฝันแต่ฝันง่ายๆแหละบ่ได้คิดหยังมากมายนอนไปก็ฝันไป
มันก็จะเป็นคืน คืนวันที่สิบเจ็ด
อืม
เนาะมาหาสิบแปดอืม
อ่า เขาสิแจ้งให้ฝัน
บ่ได้ตีหยังยากเลยตัวนี้
มันเตียงยาก
ซ้ำบอกโตอีกคือเก่า
อ่าอันนี้คือล็อตแรกเดี๋ยวถ้ามีล็อตต่อไปมันก็บ่จักว่าฝันเนาะสิฮอดยาม
จ้ะมันต้องมี
สิฮอดมื้อ
คุณบอยต้องมีคือจังโค้งสุดท้าย
ถ้ามีผู้มาบอกอีกคือเก่า
อืมบอกคือเก่าล่ะค่ะ
ก็บ่แน่เดะห่าได้เลขดีก็จะอักอักไว้เองเด้อ
อืม <laughs> อย่าอักค่ะอย่าอัก
เอฟซีเอฟซีเอฟ ซี เงียบก็อักเด้อ
<laughs> ได้ยินบ่พี่น้องเพิ่นว่าเอฟ
เออ
ซี เงียบล่ะเพิ่นสิอักดีว่าซั่นว่า
อักเด้อ เออ
เอ้ย
ตัวเด็ดๆมาบ่อักบ่ปล่อยเด้อ
อืม มีน้ำจิตน้ำใจให้เพิ่นแหน่เด้อค่ะเด้อผู้ใดเนาะค่ะพี่น้อง
เออ เสียเลขย้านเสียเลขถิ่มมาซิบ่ได้เพิ่นสิเลข
<laughs> คุณบอย
เพิ่นเลขถ้าเลขเด็ดนี่คือ
อืม
บ่อยากปล่อยไปปานนี้เดะ
ก็เว้าเล่นๆไปเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะอืมเว้าเล่นๆอา
เอฟ ซี อย่านั่นได้ เอฟ ซี อย่าเงียบได้เด้อ
<laughs> อ้าวถ้าเที่ยเพิ่นมีตัวเด็ดๆก็ เอฟ ซี ก็จั่งทักหาเพิ่นเด้อค่ะเด้อ
มันก็งวดงวดก่อนน่ะบ่สามตัวตรงเลยงวดก่อนน่ะ
อืม
สามตัวตรงเลยแต่มันบอก เอฟ ซี ถูกหมด
คันบ่บอก
อืม
คันว่าคันว่าคิดพ้อ
แม่นงวดที่
บ่คิดพ้ออืม
งวดก่อนพู้นน่ะ ถูกหมดทุกตัว
อืม
สามตัว
ได้บอกแต่สองตัว
แม่นสองตัวล่าง
แต่ว่างวดนั้นว่าสิว่าสิอำไว้แต่ว่ามันหั้นออกตัวที่บ่อำเนาะ
สองตัวบน แม่น
อืมมันก็เป็นไปได้ทุกอย่างล่ะหวา
อืมทุกอย่าง
เป็นได้ทุกอย่างอืม มื้อนี้ก็มีผู้ทางบ้านฝากเงินมาให้อยู่ดอก ผู้เพิ่นโชคดีนำเนาะค่ะ ให้สี่ร้อยค่ะพี่น้องสี่ร้อยบาทนะคะ เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามดอก บ่ประสงค์ออกนามนะคะ เพิ่นได้นำสามสองนำคุณบอยนะคะ พี่น้อง อ่ะ ฝากให้คุณบอยเด้อค่ะเด้อ
อ๋อขอบคุณหลายๆเด้
นี่เด้อค่ะเด้อ
อบอกครับพระเจ้าถึงงวดหน้าหลายๆเด้อสาธุ
สาธุนะคะ อืมนี่ล่ะค่ะก็ มีน้ำจิตน้ำใจให้กันเนาะค่ะเนาะ
มีโชคนำก็ ว่าสิได้ใหม่ละ
อืม อืม
ให้ถือหลายๆงวดหน้าถือหลายๆ
แม่นอยู่ ขอให้ คุณบอยโชคดีนำเด้อ
พอได้ค่าน้ำครับพอได้ค่าน้ำค่าไฟสาธุ
แม่นตัวค่ะ ถึงจะว่านั่นเนาะเฮาก็ ไปมาบ่ไปบ่คล่องมาบ่คล่องเนาะ
อา
อืม
อาศัยผู้ใจบุญ <chuckles>
อื ม อาเทียเพิ่นได้นำอีกต่อไป ก็บ่ นั่นดอกค่ะเพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอกติ เพิ่นก็สิเห็นอยู่ดอกต่อไปเพิ่นก็สิมีน้ำจิตน้ำใจอยู่ดอกค่ะ
บ่แน่เดะฮะ
ถ้าเทียหายถือไปเรื่อยๆจ้ะ
มีแต่มีแนวมา มีแนวมาบอกอีก บ่แน่เดะเทวดามาบอกอีก
สี่งวดแล้ว สี่งวดแล้วพี่น้อง
เราบ่รู้จักที่ภายข้างหน้ามันสิบอกอิหยัง
อืม แล้วบัดนี้คุณบอยมักตัวใดคะอยากเน้นตัวใดงวดงวดนี้ต่องวด
เอ่ อ งวดนี้มันทันได้มันทันได้
บ่ทันคักแม่นบ่
บ่ทันได้คักปานใดเพราะมันทันได้ฮอดใกล้ฮอดมื้อ
เสี่ยงแหน่เด้อค่ะคุณบอยคันว่าจั่งซั้น
ว่าสิเสี่ยง แต่แต่ว่า มื้อเลขออกไปจะไปไป เขาเขาบ่เก็บเงินเป็นแบงก์ซาวได้เดะแต่เขาเอาเงินเหี่ยส่วนมากมันมักออกเดะเลข
เต้
เก็บแบงก์ซาวได้
แบงก์ซาวได้มื้อเลขออก
แล้วเขาก็เลยบอก เอ่อ
มันมีเลขท้ายมันบ่ค่ะ
เลขท้ายสามตัว
ตัวใด
สามเจ็ดเก้า
สามเจ็ดเก้า
แม่น
เอาลงไว้นำเปียง
ส่วนส่วนมากก็ส่วนมากเงินเงินเหี่ยนำถนนเงินเหี่ยมักออกอีหลีเดะ
แม่นตั่ว
บ่ออกตรงตรงออกโต๊ด
เอาสามเจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะ
แม่น ออกดี แต่สถิติออกดีเที่ยนั้นก็ออกสามตัวตรงเลย
อืม เก็บเงินได้เด้อนี่พี่น้อง
ออกเก้าเก้าศูนย์น่ะ เออออกตัวตรงเลย เงินเหี่ยอยู่หน้าสิละยี่แบงก์ซาวเนี่ย
อืม
มาลืมซื้อกัน ออกเก้าเก้าศูนย์นู่นน่ะ
อืมสามเจ็ดเก้านี่คือเก็บเงิน
แม่น แบงก์ซาว
ได้ แบ่งซาว
<coughs>
บอกบ่ถูกดี
บอกบ่ถูกเออบ่แน่บ่นอนเดะ
มันบ่ออกในงวดงวดมื้อนั้นมันบ่ออกมื้อนั้นมันอาจจะมาออกงวดนี้
อืม เลขออกบ่เลขออกแล้วเดะจั่งเก็บได้แม่น
ติโอ้พี่น้อง
เลขออกแล้วยามมื้อแลงน่ะอยู่ตลาดน่ะตลาดมันกลางบ้าน
แต่ว่าเคยเก็บได้แล้วมันออกอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น งวดนั้นออกงวดนั้นออกโต๊ด แล้วอีกงวดหนึ่งออกสามตัวตรงเลย
อืม ติ
ตัวงวดเก้าเก้าศูนย์น่ะออกตัวตรง
โอ
สามตัวตร้งแต่บ่ได้ซื้อ
ฟังพี่น้อง อืม
งวดที่มันออกอิหยังไอ้ศูนย์สามอะ
เออ
มันออกมันออกมันออกสามศูนย์บ่ตอนนั้นมันมันกลับกัน
อืม อืม
ก็เลยกลับ
เอาค่ะเนาะก็ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้ออันเพิ่นได้เงินเก็บเงินได้เนี่ยคือสามเจ็ดเก้า
ล็อตแรก ล็อตแรกมักตัวใดก็ใส่มามันก็มีไม้
อืม สามเจ็ดเก้าก็ตัดเลนก็เจ็ดเก้าสามเจ็ดสามเก้าเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่าเก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกัน อาจจะเป็นเจ็ดหกก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เอาโชคโชคหมันหมานนำคุณบอยนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายน
ซื้อถิ่ม
หกแปด
ไว้จักใบหนึ่งก็บ่เป็นเสียหายดอก
อืม แม่นค่ะหาซื้อลอตเตอรี่
นะสามเจ็ดเก้านะเออบ่แน่เด้ก็บ่แน่สามตัวหลังก็เป็นสามตัวหน้าก็ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้ามีหมดเนาะลอตเตอรี่
ไว้เด้อพี่น้อง แม่น เพราะว่ามันเคยออกอยู่ว่าติ
แม่นเคยออกก็เก็บได้เงินจั่งซี้เก็บ
อื
เขาเจ้าเก็บได้นี่มันออก
ม เอาพี่น้องเลขคุณบอยเพิ่นก็
มันมักออกตัวเลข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 เงินเหี่ยน่ะ
ได้เงินเฮียเพิ่นได้ฝากไว้อีก
อ่า
อ่าตัวที่เพิ่นนั่นก็คือศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์เด้อพี่น้องเด้ออันที่ฝันว่าหนูตายกับดะเอ็นกับอีหยังก็เพิ่นว่า
อ่า เบ็ดใส่เบ็ดเป็นไล่ไล่เบ็ดเห็นได้เบ็ดปลา
กับได้เงินสิบเนาะเออหนึ่งเนาะ
ได้ปลาข่อตัวบักใหญ่ แม่นได้ปลาข่อตัวบักใหญ่
ได้เงินสิบ แล้วก็มาใส่เบ็ดได้ปลาคอตัวบักใหญ่เพิ่นก็เลยตีเจ็ดแปดเด้อพี่น้อง
อืม
อ้าวเพิ่นเก็บเงินได้ก็สามเจ็ดเก้ายี่สิบบาทเนาะเก็บเงินได้ยี่สิบบาทก็เลยเป็นสองศูนย์ก็เลยเอาไว้ให้นำอยู่ดอกค่ะอ่ะนี่ค่ะพี่น้อง
แม่น แต่มันหลายตัวไปสิแปลง <laughs> แล้วเอา
อืม
มันสิหลายโพด
จ้ะบ่หลายค่ะเอา
เออเดี๋ยวสิมีอาจารย์เป็น
อันนี้กลับไว้ให้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
มักตัวใดก็ต้องเอาเอา
อืมมันได้เขียนก็เลยกลับเลยแม่พี่น้อง นี่แหละค่ะ เบอร์ของคุณบอยก็อยู่ข้างบนเด้อค่ะ เบอร์แอดก็อยู่ข้างล่างเด้อค่ะ พี่น้อง อยากมีน้ำจิตน้ำใจให้คุณบอยก็ทักหาเพิ่นเด้อค่ะ หรือว่าทักหาแอดก็ได้ค่ะ พี่น้องเอาขอให้โชคโชคมันมันๆนะคะ ฝากเป็นแนวทางนะคะ
แล้วพ้อกันใหม่
ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮา
อีกไม่นานเดี๋ยวพบเจอกันใหม่
ค่ะเอาเอาโค้งสุดท้ายก็จะมาอีกคือเก่าละ
<laughs> อ่าโอเค
เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณบอยนะคะ ที่ให้แนวทางทางช่องนะคะ
อ่าจ้ะ อ่าโชคดีโชคหมานทุกคนเด้อ
คลิปนี้ก็ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ